ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Alvisoat My Tarot and Lucky Candle นะจ๊ะ วันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักประจำเดือนสิงหาคมให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมการพยากรณ์ต้องขอบอกว่า Happy Birthday นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดในเดือนสิงหาคมนะคะ ขอให้คุณมีความสุขประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ คิดอะไรขอให้คุณได้อย่างที่คุณคิดนะจ๊ะ โอเค โดยการอ่านวันนี้ก็จะเป็นการอ่านโดยรวมนะ General Reading ไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะคะ มันเป็นดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้แล้วกันเนาะ อะไรที่ดีเอาไปอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่ตรงนี้นะจ๊ะ รับชมรับฟังให้เป็น guideline ชีวิตนะจ๊ะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะ โดยวันนี้การอ่านของโอจะแบ่งเป็นทั้งหมดสาม route นะคะ คือคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่ ทั้งสามสถานะสามารถคลิกได้ที่ description ด้านล่างนะคะ จะมี time stamp สารบัญแต่ละสถานะดูให้อยู่แล้วก็ไปคลิกดูกันได้ว่าคุณอยู่ในสถานะไหนคุณก็ไปเลือกดูตรงจุดนั้นได้เลยนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คนโสด คนโสดจ๋าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ Main Energy ของคนโสดนะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ตัวตนของคุณขึ้น Two of Wands นะครับ ซึ่งมองเห็นว่ากำลังมองหาลู่ทางใหม่ๆ หรือช่องทางใหม่ๆ ในการใช้ชีวิตอยู่หรือเปล่านะคะ ถามว่าเรื่องของความรักล่ะเป็นยังไงบ้างจะติดมันเหมือนว่าตอนนี้เหมือนระยะเวลาที่ต้องทำใจเหมือนคุณเข็ดกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์มามากพอแล้ว ในอดีตที่ผ่านมาเหมือนคุณไปเจอความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่สมหวังอ่ะ มันเลยกลายเป็นคิงถือเหรียญที่มองไปในเรื่องของการงานและการเงินซะส่วนใหญ่นะคะ ดูดิ The Hanged Man ก็ขึ้นมาในตำแหน่งที่สี่บอกได้เลยว่าดูแล้วเหมือนช่วงเวลาเนี้ยเหมือนตัวคุณค่อนข้างจะชัดเจนว่าอยากอยู่คนเดียวอยากทำอะไรที่แบบว่า ไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่ แต่ความรักมันก็มีวนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณแหละแต่ว่าตัวคุณยังไม่พร้อมที่จะ open ที่จะเปิดเปิดใจรับใครเข้ามาในตอนนี้ Wheel of Fortune มันเหมือนมุ่งไปในเรื่องของการงานการเงิน ช่วงเวลานี้เหมือนว่าไปมุ่งกับเรื่องของการใช้ชีวิตซะส่วนใหญ่ไม่ได้มาวุ่งในเรื่องของความรักเท่าไหร่หรอก Six of Swords เนี่ยมันเหมือนเป็นประเด็นที่แบบว่าเออขอขอ ขอหันหลังให้กับความรักได้แล้วอ่ะขอพอความรักก่อนช่วงนี้มีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำมันก็เลยอยู่ในช่วงของการที่แบบว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณก็อาจจะไม่ได้คาดหวังกับความรักที่เข้ามามากเท่าไหร่แต่ว่าคุณจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินซะส่วนใหญ่นะ อืม แล้วเนี่ยแล้วปัจจุบัน ในเดือนนี้ เดือนสิงหาคมเนี่ยมันจะมีเวทีไหนออกมาบ้างคะความรักมันจะเป็นแนวโน้มไปทางทางไหนบ้างอ่าเขาบอกว่า Six of Pentacles เนี่ยเป็นภาพพลังงานตัวตนของคุณในช่วงของเดือนนี้ มันจะมีการพบปะพบเจอกับใครบางคนที่มาจากสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ มาจากสื่อออนไลน์ มาจากสื่อโซเชียลมีเดียเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะเข้ามาจีบคุณ มองมองดูแล้วพลังงานความรักมันเหมือนว่ายังมีอะไรบางอย่างที่ยังเข้ากันไม่ได้นะ แต่มองไปมองมาเนี่ย มันได้มีการเป็น The Sun กับไพ่ของ Nine of Cup Nine of Pentacle อ่ะคือมันเหมือนแบบว่านายถือเหรียญกับ ไพ่ The Sun มันขึ้นมาว่าการขัดแย้งหรือการที่เข้ากันไม่ได้พอมันได้รู้จักตัวตนกันจริงเข้าหาตรงกลางระหว่างกันได้เจอมาคุณจะได้พบเจอคนที่อายุน้อยกว่ามาจากสื่อโซเชียลมีเดียนะคะบางท่านอาจจะมีการดิวกับชาวต่างชาติต่างแดนได้นะคะหรือแบบคนที่ไปรักทางไกลได้นะคะ เออพลังงานของหนึ่งดาบเนี่ยแต่มันจะมีอุปสรรคนิดนึงในเรื่องของการจูนกันแรกๆอาจจะไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่อาจจะมีเบื่อๆจะไม่อยากจะคุยแต่พอลองคุยลองเปิดใจดูคุยกับเขาไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะพบว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันดูลงตัวแบบ ความต่างที่มันสามารถลงตัวกันได้อะมันเลยมีจุดนี้เข้ามานะคะเลยดูเหมือนว่าคาดหวังไหมก็คาดหวังคุณก็คาดหวังในระดับนึงแหละแต่ว่าคุณก็ยังแบบว่าไม่ได้ให้เขาเต็มร้อยก็เหมือนว่าคุยคุยได้แต่ยังแบบไม่ลง detail อะไรขนาดนั้นน่ะเนาะอืม โอ๊ตขอดูหน่อยว่าพลังงานของตัวบทสรุปมันจะเป็นไงต่อคะบทสรุปมันขึ้นห้าเหรียญนะคะ มันดูเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์อ่ะมันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามันมีคนใหม่ๆเข้ามาแหละแต่ The Fool เหมือนตัวคุณยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับเขาในตอนนี้คุณเลยให้เขาเป็นรูปแบบของการเป็นเพื่อนหรือเป็นแบบพี่น้องคุยกันไปก่อนยังไม่พร้อมที่จะแบบว่าศึกษาดูใจกันในระยะยาวเท่าไหร่ค่ะ The Devil แต่ The Lover บอกว่ามันก็มีโอกาสที่จะแบบว่าศึกษาดูใจในระยะยาวแหละแต่ว่าตอนนี้คุณยังแบบขอโฟกัสในเรื่องของการงานก่อนอืมขอโฟกัสในเรื่องของการงานก่อนแต่ส่วนเรื่องของตัวเขาคุณก็คุยเขาเกือบทุกวันแหละแต่แบบไม่ได้หายไปไหนแต่ว่ารายละเอียดยังไม่สามารถลง detail ไปถึงเรื่องของการที่คบหาดูใจในระยะแบบเป็นแฟนได้เลยเร็วๆแบบยังเหมือนว่าเป็นการแบบศึกษาพูดคุยกับคนคนนี้ไปก่อนยังไม่รีบร้อนยังแบบว่ายังไม่ได้แบบว่าตกลงว่าคุยปุ๊บคบปั๊บอะไรแบบนี้ยังก็คือเหมือนว่าดูดูกันไปก่อนหรือเลเวอร์ขึ้นเนี่ยมันเหมือนเป็นพลังงานที่เออก็รักแหละก็ชอบแหละแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะแบบว่า ตัดสัมพันธ์ในตอนนี้ก็เลยเลือกที่จะแบบอยู่แบบดูดูกันไปก่อนให้ทายกันแค่นี้ไปก่อนเพราะว่า The Fool มันอย่างมันว่า เหมือนอยากแบบศึกษากันไปก่อนรู้สึกว่าสนใจในระดับนึงแหละแต่ยังแบบ ไม่อยากจะลง detail ลึกขนาดนั้นเพราะว่าตัวเองก็กลัวก็กล้ากลัวเหมือนกันก็เลยเลือกที่จะเป็นเวทีของการที่ได้พบปะพบเจอได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันไปนะจ๊ะในเดือนนี้ <coughs> อ่ะโอ๊ตขอดูหน่อยสิว่าไพ่พลังงานของตัว Romance Angel Oracle อยากจะบอกอะไรคุณบ้าง Romance Angel Oracle Card อยากจะพูดอะไรกับคุณบ้างจ๊ะ ไพ่ Romance Angel Oracle อยากจะบอกอะไรคุณบ้าง เขาบอกว่าดึงดูดสิ่งที่ใช่เข้ามาแล้วก็ปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปบางอย่างอะไรที่มันจบแล้วก็ให้มันจบไปนะคะดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาแล้วพลังงาน soulmate จะขึ้นของคุณเนื้อคู่คู่แท้ของคุณที่คุณรอคอยคุณเฝ้าหาเขาจะกลับเข้ามาหาคุณในตอนนี้ ประมาณนี้สำหรับไพ่ เช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อย ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีกันนะคะ Virgo ราศีกัน Pisces ราศีมีน Libra ค่ะ ราศีตุลลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะคะ ราศีกัน ราศีมีน และราศีตุลนะคะ ไปเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description นะคะ ไปกันต่อสำหรับคนมีคนคุย สถานการณ์คนมีคนคุย สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันเป็นอย่างไรบ้างคะ Main Energy ไหนที่โอ๊ตเปิดเจอในเดือนสิงหาคม ความรักความสัมพันธ์ของคุณที่โอ๊ตเปิดเจอเนี่ย ไปเจอใน main ใน main ไหน อ่า High Priestess มีใครบางคนในที่นี้ คิดมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่นะ ดูเหมือนคิดไปเยอะเลยแหละ The Emperor มันค่อนข้างจะเหมือนแบบ มันเหมือนจะดีแต่มันก็ดีไม่สุดนะมัน King of Cup ขึ้นนะแล้วมันก็กลายเป็นไพ่พลังงานของสิบดาบมา ในตำแหน่งที่สามต่อด้วย The Star มันเหมือนเป็นรักที่ไม่สมหวังอะ่ะ เหมือนคุณคาดหวังกับคนคนนี้มากแล้วมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะแบบชัดเจนได้ถึงขนาดนั้นน่ะ ชัดเจนในที่นี้เหมือนแบบเหมือนคุณจะพยายามสานสัมพันธ์ระยะยาวกับเขาเหมือนพยายามที่จะพัฒนากันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่มันเหมือนต้องสิ้นสุดลงเพราะตัวใครบางคนที่อาจจะแบบ ไม่ได้เป็นตามที่คุณหวังแล้วคุณค่อนข้างจะผิดหวังอะ Ace of Wands มันเหมือนเป็นไพ่พลังงานของการที่การติดต่อกันก็ถามว่าสม่ำเสมอไหมก็สม่ำเสมอ แต่ว่ามันยังมีการระแวงกันเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ High Priestess เนี่ยมันสอไปถึงเรื่องของการที่เขามีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนด้วยนะ แล้วก็มีไพ่พลังงานของสิบถ้วยสิบดาบขึ้นมามันเหมือนแบบ ยิ่งคุยแล้วยิ่งหาหาหาพื้นที่ต่อไปว่ามันมองหาลู่ทางต่อไปไม่ได้ว่าจะเอาไงต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ เอ่อ King of Cup มันเหมือนว่ามันจะดีนะ แต่มันก็ดีไม่สุดพลังงานของไพ่พลังงานของ S ของไพ่พลังงานของ The Emperor ขึ้นเนี่ย มันดูเหมือนว่าตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะยังแบบว่าไม่ได้ให้ใจคุณร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเขาก็มีคนนู้นคนนี้ แต่คุณแอบคาดหวังว่าเขาอาจจะแบบชอบคุณมาก มันเลยมันเลยกลายเป็นเหมือนว่าเชือกที่แบบว่าผูกปมจนแบบเป็นเงื่อนตายอะค่ะ แล้วมันก็แก้ยากค่ะ ก็เหมือนแบบว่าเชือกที่ผูกเป็นเงื่อนตายนะคะ แก้ง่ายกว่าบางทีก็คือความสัมพันธ์นั่นแหละ อืมมันผูกเป็นเงื่อนตายแล้วมันไม่สามารถจะแก้ออกมาได้อะความสัมพันธ์ของพวกคุณมันเหมือนอาจจะแบบว่ามาในระดับที่ว่าเรียกว่าแฟนแล้วอะแต่ว่ามันยังหาสถานะให้กันไม่ได้ค่ะ ตอนนี้อืม ขอดูหน่อยสิว่าแล้วเดือนนี้มันจะมีแนวโน้มอะไรที่ดีขึ้นไหมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ย อืม เดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณจะดีขึ้นไหมอ่ามี The Devil ขึ้นนะคะ ในตำแหน่งตัวตนของคุณ Queen of Pentacles อ่า Six of Cups Knave of Pentacles Two of Pentacles Two of Pentacles Knave of Wands Page of Swords และจบด้วยไพ่ตำแหน่งที่ Ten of Cups เดือนนี้ถามว่ามันมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักไหม เอ่อ การตื่นรู้หรือว่าเรื่องของอะไรบางอย่างที่ตัวเขารับรู้ได้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ความรู้สึกของตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย ดูมองมองดูแล้วว่าคนสองคนยังไม่ขาดกันหรอก แค่ตอนนี้มันเหมือนว่ามันดูรู้สึกว่ามันหาตรงกลางหาจุดที่ไปต่อไม่เจอแค่นั้นแหละ แล้วตัวคุณก็สับสนวุ่นวายใจอยู่ในช่วงเวลานี้ แต่มองดูแล้วว่าในเดือนนี้มันจะมีการปรับความเข้าใจกัน อาจจะมีโอกาสได้เพิ่มในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องดูต่อไปเพราะว่ามันอยู่ที่อารมณ์เราด้วย มันอยู่ที่เขาเรียกว่าจุดตัดในเรื่องของแฟกต์ที่จะตามเข้ามาในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็ในเรื่องของเวลา บางทีเวลาอาจจะไม่ตรงกันมากขึ้น หรือว่าปัจจัยภายนอกหลายๆอย่างที่ทำให้คนสองคนดูอาจจะแบบออกห่างกันออกไปนิดนึง แต่ว่าพอมาดูรวมๆกันแล้วเนี่ย มันก็สามารถที่ต้องมันสามารถเคลียร์กันไปได้แหละ ปัญหาทุกอย่างมันผ่านไปได้ดี แล้วคนสองคนจะเข้าใจกันมากขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ The Devil ยังไม่จบกันหรอกค่ะ คนสองคนนี้ยังต้องอยู่ด้วยกันอีกนานนะคะ Ten of Cup หรือว่าสิบถ้วยเนี่ย มันมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกันในระยะยาวนะคะ Queen of เหรียญเนี่ยเขาบอกว่าให้ใจเย็นๆแล้วค่อยๆแบบว่าให้มันเป็นไปตามแบบเวลาที่เขากำหนดดีกว่าเนาะ อืม หกถ้วยก็ขึ้นแบบว่าในตำแหน่งว่าคุณอาจจะได้คบหาดูใจคนในระยะยาวในแบบคนคนนี้แหละ แต่คุณต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจาแล้วก็เรื่องระวังของเรื่องของแฟกต์ที่ตามมา มันอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ว่าทนไม่ไหวแล้วคุณเป็นคนที่ฝ่ายที่จะเดินออกไปเองก็เป็นไปได้นะคะ เขาอาจจะยังไม่ออกไปหรอก อาจจะเป็นตัวคุณที่ขอจบเองก็เป็นไปได้ในเวทีนี้อาจจะเป็นเวทีที่น่ากลัวนะ เพราะฉะนั้นทำอะไรต้องคิดให้ดีๆนะคะ ถ้าคิดดีแล้วว่าอยากจะออกก็อ่าก็จะเคารพการตัดสินใจของพวกคุณ ก็ขอดูหน่อยสิว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะ บทสรุปเนี่ยมันจะไปในเวทีไหนต่อ อ่าไพ่ตัวตนของคุณขึ้นเด็กถือเหรียญนะคะ มันมีโอกาสพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในระยะยาวนั่นแหละ แต่ไพ่พลังงานของตัว แปดดาบเนี่ยมันเหมือนว่าตัวคุณก็น่าจะรับรู้แล้วว่าอยากจะตัดแต่ก็ตัดไม่ขาดหรอก ยังไงก็ต้องกลับเข้ามาไพ่เดทมันจะมีการสิ้นสุดของปัญหาแล้วกันนะคะ มันจะเป็นการสิ้นสุดของปัญหาแล้วก็สิ่งที่มันหนักๆมากกว่านี้ มันจะมีการคลี่คลายกันอีกครั้ง และคุณสองคนจะเข้าใจกันมากขึ้นทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกลับมาดีเหมือนอีกเหมือนกันอีกครั้งอะค่ะ พลังงานไพ่ขึ้นค่อนข้างจะชัดเจนว่า Page of Cup เนี่ยมันเป็นพลังงานที่คนสองคนจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็เข้าใจกันในจุดที่มันผิดพลาดกันไปแล้วทำให้คนสองคนแก้ไขกัน แล้วก็กลายเป็นว่าคนสองคนเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็รักกันมากขึ้นเนาะอืม ประมาณนั้น ประมาณนั้นว่าคนสองคนเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ดูแล้วเหมือนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ อืม ขอดูไพ่พลังงานของตัว Romance Angel Oracle นะคะ Romance Angel Oracle การอยากให้คำแนะนำอะไรคุณมั่งค่ะ Romance Angel Oracle Card อยากให้คำแนะนำอะไรคุณเอ่ย เขาบอกว่าการอดทนรอในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าอะไรที่คุณคิดว่าใช่สามารถอดทนได้ก็อดทนรอแล้วสิ่งที่คุณคาดหวังมันจะประสบความสำเร็จปล่อยสิ่งที่มันรกหัวปล่อยสิ่งที่มันไม่ใช่ออกไปแล้วก็พยายามคิด mindset บวกแล้วก็จะได้ดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาเองนะคะ แล้วพลังงาน soulmate ก็จะอยู่กับคุณพลังงานความรักความสัมพันธ์ก็จะอยู่ที่ดีกับคุณคนคนนี้อาจจะเป็นคู่ของคุณก็จริงแต่บางทีมันอาจจะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้รู้สึกว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึงแหละก็ต้องผ่านบททดสอบตรงนี้ไปให้ได้นะคะไม่อย่างนั้นก็คือมันก็จะแบบไม่เห็นคุณค่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันนะอืม ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรจ๊ะขอดูลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อยเร็ว ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรเอ่ย เลโอค่ะคนราศีสิงห์นะคะ เซอร์จิทอรัสคนธาตุไฟค่ะราศีธนูอควาเรียสค่ะคนราศีกุมนะคะ คนธาตุลมเนาะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีสิงห์ราศีธนูราศีกุมนะคะสามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ ไปกันต่อสำหรับโค้งสุดท้ายของคนราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์นะคะหรือผู้ที่เกิดราศีสิงห์ที่มีคู่มีประเด็นเนี่ยสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ ไพ่ energy main energy หลักที่โอ๊ตเปิดเจอในอดีตก็คือไพ่พลังงานของ Nine of Wands มันเหมือนมีการแบบว่าเออระแวงกันเกิดขึ้นหรือหึงหวงมากเกินไปสิบดาบมันเหมือนมีการแบบว่ารู้สึกผิดหวังกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางท่านอาจจะเป็นรักทางไกลที่แบบว่าไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้เจอหน้าเจอตากันแล้วคุณแบบว่าระแวงเขาอยู่ในช่วงเวลาเนี้ยเหมือนตัวเขาเปลี่ยนไปมามาหายหายอยู่บ่อยครั้งทำให้คุณรู้สึกว่าการเปลี่ยนไปของเขามันมีอะไรบางอย่างที่คุณไม่ได้น่าจะจับโป๊ะได้ว่าไม่น่าจะคิดไปเองอะเพราะ The Star ก็ขึ้น The Star ขึ้นมาในตำแหน่งว่าคุณ เหมือนคุณรับรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาได้ The Devil ขึ้นมาเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ซื่อสัตย์กันหรอพลังงานมันเหมือนแบบคุณรับรู้ได้ในจุดจุดนี้ได้อะค่ะมันเหมือนมันเจอในจุด main เนี้ยขึ้นมาเนาะพลังงานของไพ่ Knight of Wands เนี่ยพลังงานของอัศวินถือดาบเอ้ยอัศวินถือไม้เท้าเนี่ยมันดูเหมือนว่าคุณน่าจะแบบ ไปพบปะพบเจอเรื่องที่มันเป็นเรื่องของแบบ มือที่สามหรือว่าเขาอาจจะไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เกิดการระแวงกันเกิดขึ้นการที่เขาไม่มามามาหายหายของคุณกับเขาเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าเขาแอบจะมีนอกใจคุณหรือเปล่าหรือว่ามีใจให้คนอื่นหรือเปล่าคุณคิดแบบนั้นแต่ว่าคุณยังไม่กล้าที่จะแบบว่าไปพูดคุยกับเขาแบบโดยตรงเหมือนว่าตอนนี้คุณกำลังดูเชิงก็อยู่ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่าพลังงานของ Ten of Swords เหมือนกันพลังงานที่ว่า พี่ว่าเนี่ยมันเหมือนเป็นพลังงานของสิบดาบที่คุณรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกเหมือนโดนแบบ ทรยศจิตใจของคุณอะความเชื่อมั่นของคุณระหว่างคุณกับเขาอะทำให้คุณไม่กล้าที่จะแบบ เอาไงต่อความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีคุณก็เลือกที่จะแบบว่าสืบดูก่อนว่ามันเป็นอย่างที่คุณคิดหรือเปล่านะคะอ่ะเอาขอดูแนวโน้มไพ่ในอนาคตหน่อยสิว่าอนาคตของเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไพ่มันจะเป็นอย่างไรต่อ The Emperor ขึ้นนะคะมันจะมีการรู้นี่ไง High Priestess มาแล้วมันจะมีการรู้ความลับเขามีความลับอะไรบางอย่างที่ว่าเขาปกปิดมันจะมีการเปิดเผยเกิดขึ้นในเรื่องของความลับความสัมพันธ์ที่มันมีการปกปิดนะคะคุณจะได้ไปรับรู้ข่าวสารอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาเกิด ขึ้นมาในช่วงเวลานี้แล้วคุณอาจจะต้องทำใจนิดนึงนะมันเหมือนว่าสิ่งที่คุณคิดหรือว่าสิ่งที่คุณคาดหวังอ่ะมันอาจจะเกิดขึ้นในระดับที่ไม่มากแต่ว่ามันก็ได้เกิดขึ้น มองมองดูแล้วว่าความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่เหมือนคุณไปรับรู้ข่าวสารเข้ามาแล้วคุณจะได้รู้ว่าสิ่งที่คุณคิดมันเป็นตามที่คุณคาดหวังหรือเปล่าเพราะว่าไพ่พลังงานก็ขึ้นว่าคุณจะได้ไปรับรู้อะไรบางอย่างที่มันเป็นข่าวสารที่ชัดเจนแล้วแหละว่า สิ่งที่คุณคิดกับสิ่งที่คุณไปเจอมันค่อนข้างจะสอดคล้องกันในระดับหนึ่งเพราะมันมีเรื่องของความลับเกิดขึ้นนะคะก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงเนาะระวังในเรื่องของอารมณ์ระวังเรื่องของคำพูดคำจาระหว่างกันนะคะมันจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆเนาะ วันอ่านไพ่ออกแนวแบบว่าเตือนนิดนึงว่าถ้าไปรับรู้อะไรบางอย่างมาก็พยายามตั้งสติแล้วก็ค่อยๆพูดคุยกับเขานะอย่าใช้อารมณ์นะคะเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าทุกอย่างมันอาจจะแบบ จบไม่สวยก็ได้นะต้องระวังตัวเองดีๆนะในเรื่องของคำพูดคำจานะจ๊ะ ก็ขอดูหน่อยแล้วกันว่าพลังงานของไพ่เออตัว บทสรุปมันจะเป็นยังไงต่อบทสรุปมันขึ้นให้พลังงานของตัว Queen Queen of Pentacles อะค่ะแล้วก็มาไพ่พลังงานของ Ace of ครับ เหมือนตัวคุณน่าจะพอเหมือนตัวคุณไปรับรู้อะไรบางอย่างแล้วตัวคุณก็น่าจะตัดสินใจที่จะพอความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เอ่อ King ถือดาบมาในตำแหน่งที่สองบวกกับพลังงานของ Ten of Pentacles นะคะพลังงานสิบเหรียญเนี่ยแล้วก็ The Tower การเปลี่ยนแปลงการสิ้นสุดมันจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะต้องระวังนะคะเมื่อ The Tower ขึ้นมาแล้วเนี่ย ในตำแหน่งของเก้าดาบอีก เก้าดาบอีกมาในตำแหน่งของการที่คิดมากทุกข์ระทมร้องไห้แล้วก็คุณน่าจะไปเจอในเวทีนี้แล้วคุณอาจจะแบบตั้งสติตัวเองดีๆนะอาจจะแบบว่า คิดทบทวนว่าจะไงต่อถ้าคิดจะตัดสินใจจะจบก็จบ คุณเป็นเหมือนว่า King of Wands ที่กล้าได้กล้าเสียอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ใช่ก็ปล่อยมันไปอะไรที่ใช่ก็ดึงเข้ามาถ้ามันรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยมันดูไม่เห็นลู่ทางก็เอาง่ายก็คือเอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนว่าตัวเองไหวไหมถ้าตัวเองไม่ไหวก็พอดีกว่าไหมยังไงก็เราต้องเซฟความรู้สึกตัวเองก่อนในช่วงเวลานี้ ขอดูไพ่พลังงานของตัว Romance Angel Oracle หน่อยค่ะ Romance Angel Oracle Guide อยากจะบอกอะไรคุณคะ Pay attention to the respect บางอย่างให้รีแลกซ์บ้างก็ได้ความรักความสัมพันธ์จะได้ไม่ตึง สิ่งที่มีเข้ามาเขาอาจจะแบบว่าเป็นสิ่งที่มันอาจจะทำเรื่องผิดพลาดถ้าสมมติให้อภัยกันได้ก็สามารถไปต่อได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ attention นะคะดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาเมื่อคุณพยายามที่อยากจะหาในสิ่งที่คุณหาคำตอบในสิ่งที่คุณต้องการคุณต้องทำตัวให้รู้สึกว่าไม่เครียดเกินไปไม่น้อยเกินไปแล้วคุณจะได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณคาดหวังอีกนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้การที่ปล่อยวางในเรื่องของสิ่งที่มันไม่ใช่และดึงดูดสิ่งที่ใช่เข้ามามันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมีการเปลี่ยนแปลงและเรื่องที่คุณคาดหวังว่าคุณจะได้เจอคุณก็จะได้เจอในสิ่งที่คุณคาดหวังอาจจะผิดหวังนิดนึงแต่ถ้าสามารถให้อภัยกันได้ก็สามารถไปต่อได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะไปต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของตัวไพ่ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรจ๊ะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรเอ่ย Scorpion ราศีพิจิก คนธาตุดิน Virgo ราศีกัน คนธาตุน้ำกรกฎ Cancer ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะคนที่มีอิทธิพลกับคุณนะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีเกิดเขาอยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะคะคนธาตุน้ำพิจิกกรกฎแล้วก็คนราศีธาตุดินราศีกันนะคะสามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะไปเช็คกันได้โอเคค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมการพยากรณ์ในวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆนะคะโควิดน่าจะอยู่กับเราอีกนานนะคะก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะช่วงเวลานี้ใครที่ผิดหวังหรือใครที่กำลังหมดกำลังใจโอ๊ตเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีจ้า